สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลลิตวดี มะลิซ้อนนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่น่าสนใจสำหรับดิฉันนะคะ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันชื่อ K Plus ค่ะ เป็นแอปที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันของดิฉันนะคะ มีการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากสามารถอำนวยความสะดวกได้มากมายเลยนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันถ้าเราเข้ามาจะมีหลายระบบแบบนี้เลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เรานะคะสามารถทำธุรกรรมการโอนเงินได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะกดโอนเงินนะคะ มันก็จะมีขึ้นว่าเรานะคะต้องโอนไปที่ธนาคารอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการสแกนที่ง่ายค่ะ โดยสมมติเราไปที่ไหนนะคะ พอเรากดสแกนปุ๊บมันก็จะใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น QR code ต่างๆนะคะ เป็น QR code รับเงิน เราก็สามารถรับเงินได้ ต่อมานะคะจะเป็นรายการโปรดค่ะ อันนี้นะคะทำให้เราสามารถทำธุรกรรมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างสมมติเราชอบโอนเงินนะคะไปที่ Account นี้นะคะ เราก็สามารถกดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา ต่อมานะคะจะเป็นหลายฟังก์ชันให้เราได้เลือกใช้ค่ะ โดยที่น่าสนใจนะคะ ก็คือจะมีฟังก์ชันของการลงทุนค่ะ ทำให้เรานะคะสามารถลงทุนได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็เขาจะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะว่าเราเนี่ยอยากลงทุนไปที่อะไร มีกองทุนรวมนะคะ มีซื้อขายทองคำนะคะ แล้วก็จะมีเปรียบเทียบกองทุนให้เราด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ มีหุ้นแต่ละหุ้นนะคะให้เราเลือกซื้อ มีดัชนีขึ้นมาให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการออมเงินนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนภายในตัวได้เลยค่ะ ถือว่าดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะก็ยังมีประกันให้เราด้วยนะคะ ด้านนี้ได้เลย อันนี้ก็คือดีแล้วก็ครบครันสุดๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจเลยคืออันนี้นะคะยังมีเป็นเหมือนว่า point ค่ะ ใช่ ยังมีหน้า Marketing นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อของผลิตภัณฑ์ได้อย่างมากมายค่ะ แล้วก็จะมี point นะคะให้เราสะสมไปแลกของรางวัลมากมายค่ะ แล้วก็ยังสามารถโอนคะแนนได้ด้วยนะคะ จากที่เราเลือกมานะคะ เราจะเห็นว่าสามารถใช้คะแนนนะคะที่เราสะสมเนี่ยมาซื้อของได้ค่ะ ประมาณนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟังก์ชันในการที่แบบว่าให้เราได้บริจาคของได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าจะบริจาคเงินนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ อย่างเช่นนะคะหมวดหมู่การบริจาคก็จะมีหลายอัน ประมาณนี้เลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถทำธุรกรรมสิ่งต่างๆ ได้ง่ายมาก เพียงแค่มีแอปพลิเคชัน K Plus อยู่ในมือถือของเรา ก็จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะราบรื่นแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้น ธุรกรรมอะไรต่างๆนะคะ ก็จะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวลลิตวดี มะลิซ้อน ก็ต้องขอจบการ present เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ